อาดานี่อีกหกชั่วโมง <laughs> เล่นก่อนจะหมดจริงๆนะเนี่ยคุณผู้ชม ขออวยลูกรักโอ้โหมันมาบุกหน้าป้อมมันไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ มันไม่กลัวอะไรเลยเว้ยแก โอ้โห สงสัยคิดว่าตัวเองมี โฮโอ มัน แม่งไม่กลัวอะไรเลยเว้ย คุณผู้ชมรู้จักไหมคำว่าได้ skin แล้วส่งพลัง แม้กระทั่ง อี เอ็กซ์ เราก็สู้ได้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีทุกๆท่านเข้าสู่ Pokemon unite กับช่องนี้นะครับผมตอนนี้นะฮะช่องของเราดำเนินมาถึง เจ็ดพัน กว่า sub แล้วนะฮะอยากให้ถึง หมื่น sub ภายในปีนี้ก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยโอเคคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเราจะมาเล่นน้องแมวหมอดูกันนะครับคือเนื้อหาในโปเกมอนของน้องอ่ะความสามารถของน้องคือการทำนายอนาคตได้ประมาณนึงไงก็เลยถูกเรียกว่าน้องแมวหมอดูนั่นก็คือ เอ วี นั่นเองส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมเราจะต้องมาเล่น เอ วี นะคะเป็นเพราะว่าทาดาดามฉันได้ skill เช่ามาค่ะซึ่งมันใกล้จะหมดอายุในเร็วๆนี้โอเคนะครับผมเราจะเล่นตัวนี้กันนะครับในเรื่องของความสามารถของน้องนะคุณผู้ชมระดับความยากของน้องนะครับอยู่ที่ระดับกลางอันนี้คือ status ของน้องนะฮะพลังโจมตีก็สูงอยู่นะใช่เล่นนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็การเติบโตนะฮะน้องจาก อี วี มาเป็น เอ วี เนาะส่วนท่าเลเวลหนึ่งเลเวลสองไปตามนั้นเลยฮะเลเวลที่สี่นะครับผม Psycho Shock เนี่ยคล้ายๆกับแบบการรวมพลังแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับผมก็มีทั้งหมดห้าลูกฮะส่วน Power Assist นะครับอันนี้เป็น auto เล็งเนาะจะปล่อยพลังออกไปแล้วก็ยิงไปหาศัตรูนะครับผมต่อไปลำแสงพลังจิตอันนี้จะยิงลำแสงออกไปท่อนเดียวฮะถ้ายิงโดนศัตรูแล้วแบบศัตรูมันอยู่หลายๆคนอ่ะอยู่ใกล้ๆกันอ่ะมันก็จะโดนต่อเนื่องไปเป็นทอดๆนะครับผมแล้วก็รู้ล่วงหน้าเนี่ยจะเป็นการเหมือนคล้ายๆวางระเบิดเวลาฮะแล้วก็พอถึงเวลามันก็จะบึ้ม ตุเย่วัตานาเบะอะไรแบบนี้สุดท้าย Unite นะครับไซโคโซล่านะครับผมเป็นการยกพื้นที่รอบๆตัวน้องนะฮะแล้วก็ระเบิดออกไปสร้าง damage นั่นเองนะฮะตัวน้องเป็นตัวเกิดไวนะคุณผู้ชมไม่ใช่เล่นๆเลยนะฮะน่ารักสดใสสมวัยและสาวเวอร์พออ่านกลับไปดูในช่องของอันอะแทบไม่ได้เล่นน้องมาแบบ โคตรนาน <laughs> ส่วนมากไปวัวซัวตัวเหน่งกับ อี เอ็กซ์ ที่มันเพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยคุณผู้ชมโอเคตอนนี้นะฮะอัน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ว่าจริงๆ หนึ่งพันสี่ร้อย แหละแต่เมื่อกี้แพ้ น้ำตาจะไหลช่วงนี้นะฮะ เอฟีเอาจริงๆไม่ได้ติด beta แต่อย่างใดเลย <laughs> ตัวมันไม่ได้เก่งแต่ก็ไม่ได้อ่อนแอในตอนนี้นะครับผมถ้าว่าตัวที่เก่งจริงๆในตอนเนี้ยก็คงไม่แคล้วพวกแบบลิซาดอนโฮโอแชนโดล่าอะไรพวกเนี้ยไม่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 หลุดไอ้พวกนั้นหลุดแล้วคุณผู้ชมฮะหรือแม้กระทั่งโซเบตก็เก่งมากๆนะครับผมโอเคหาเจอสักทีอย่างว่าวันนี้มันไม่ได้เป็นวันหยุดนะฮะก็หาห้องนานเวอร์ไอ้บ้าเอ้ยอาดานี่อีกหกชั่วโมง <laughs> เล่นก่อนจะหมดจริงๆนะเนี่ยคุณผู้ชมเออขอสักหน่อยเหอะนะพี่ขอโอเคเรียบร้อยนะฮะโอ้สไตล์บัลลังก์เอออสเอฟี ขออวยลูกรัก ตัวละครตัวเนี้ยมันเคยเป็น main อันเมื่อก่อนอันใช้น้องไต่ rank แบบ ไม่แน่ใจซีซั่นน่าจะซีซั่นที่ ยี่สิบ หรือไม่ก็ สิบเก้า นี่แหละ ตัวน้องไต่ rank ดีมากๆ แต่ในซีซั่นนี้ <laughs> ไม่มีใครเล่นน้องเลย ว่าก็ว่าเหอะเพื่อนร่วมทีม เล่นตัว beta หมดเลยนี่ว่า มีกูคนเดียว หลงฝูเวอร์ด้วยริบบิ้นเขียวนี้นะคะ อันจะเล่นสายที่ถนัดที่สุดนะครับ ก็คืออ่าสายผสมระหว่าง Acid Power กับลำแสง โอเค เพื่อนเอาเลย เราได้สี่ point แล้วนะครับผม คือไม่อยากแย่งเพื่อนอะ่ะ เพื่อนมันเป็นตัวใน beta เราก็แบบ <laughs> เราก็ไม่อยากแย่งมันอะ่ะ เดี๋ยวเกมมันพัง โอ้โห มันมาบุกหน้าป้อม มันไม่กลัวอะไรเลยอะ่ะ มันไม่กลัวอะไรเลยเว้ยแก โอ้โห สงสัยคิดว่าตัวเองมีโฮโอ แม่งไม่กลัวอะไรเลยเว้ย เออ โดนไป เดี๋ยวก่อนเถอะ โฮโอก็ตายได้เหมือนกันนะ ถ้าเล่นไม่ระวังอ่ะ โอเค Acid Power มาแล้วครับ เฮ้ยจุ๊บ โอเค โอ้โห เพื่อนตาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอ้อเพื่อน ใครก็ได้ช่วยด้วย <laughs> ใครก็ได้ช่วยด้วย คุณพี่ โอ้โห อุ้ย <laughs> ตดแดง ไม่ใช่ มันเป็น skin เออ สวยอะ skin นี้สวยอะเออ ฝั่งตรงข้ามอาจจะมีแบบพลัง beta แต่เรามีพลังของ skin ไม่มี skin ไม่มีแรงเล่น แต่นี่เรามี skin แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นพลังจงบังเกิดในตัวข้า ข้าจงชนะ ฮัลโหลอ้ออ้อ โอเค เพื่อนน่าจะฟาร์มอยู่นะฮะ การป้อม ก่อนที่ป้อมจะแหลกสลาย หายไปในพริบตา โอเค โห โห มันทำไมมันซ้อนกันดีจังเลยพวกนี้ แล้วมึงนะ <laughs> ตาย ตาเออคุณผู้ชมครับ ด้วยความที่อาจรู้สึกว่าอันน่าจะเข้าใกล้ฝั่งศัตรูไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นอาจจะเปลี่ยนเป็นรู้ล่วงหน้าแทนแล้วกัน เออ เพราะว่าถ้าสมมุติใช้ลำแสงอ่ะ มันจะต้องแบบเข้าใกล้ประมาณนึงอ่ะ อันเลยรู้สึกว่าไม่น่าได้ ถ้าแม่งไปสู้กับไอ้พวกนี้นะคะ เออ ขออยู่ไกลๆอย่างห่วงๆแล้วกัน <laughs> นี่นะได้หนึ่งคิวละ เรียบร้อย ขอดังแป๊บ อื้อหือโอ้โห โดนแย่งด้วย ขอโทษที่มาไม่ทัน โอ้โห คือต้องเติมแบบต้องเติม ต้องเติม ต้องเติมจริงๆอ่ะ คุณผู้ชมฮะ ฝั่งตรงข้ามแบบมันเติมกันไวมากเว้ย มันจะตายแล้ว
<laughs>
คุณผู้ชมครับผมอันลืมบอกไปเลยว่าสายนี้เล่นยังไงนะฮะคือใช้ skill สองตามด้วย skill หนึ่งพอใช้ skill หนึ่งตอนที่แบบ ศัตรูโดน skill สองอะ skill สองมันจะรี cooldown ไวมากนะครับผมเฮียฝั่งตรงข้ามแม่ง โหจังวะ เออไม่ไม่ได้ด้วยโอเคอย่างนั้นแหละโอ๊ย <laughs> สวยนะเพื่อนแต่จะตายแล้วเนี่ย โอเคอันขอกลับก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวได้ตายจริงๆอันรู้สึกว่าซีซั่นเนี้ยถ้าทีมไหนที่มีแบบ support อะตัวควนเทรินอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกว่ามีชัยไปมากกว่าครึ่งนะเออมันเป็นตัวที่รู้สึกว่าปัจจุบันนี้ขาดไม่ค่อยได้พวกแบบผู้คุลินหรือว่าซิกซี่วาตะหรือแม้กระทั่งบาเลียสอะ ช่วงนี้มีคนเล่นเยอะมากนะครับผมโอเคเพื่อนมันน่าจะไปเอาเลนล่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากันเลนบนให้เองหายห่วงค่ะคุณพี่เออเริ่มไม่หายห่วงแล้วค่ะ <laughs> กำลังจะตายเอ้ย โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้โหเพื่อนรักเพื่อนรักเวอร์เวอร์เพื่อนรักเวอร์เวอร์เอาว่ะ เพื่อนรักมากอ่ะคุณผู้ชมเอ้ยเรามีโอกาสตีตื้นนะ เออน่าจะได้นะครับป้อมเนี้ย โอเค ได้ kill อีกแล้ว จะตายครับผม ขอกลับแป๊บไม่ไหวจริงๆอ่ะรู้สึกว่าตัวน้องบางจังมันบางลงหรือเปล่าเนี่ยเมื่อก่อนรู้สึกมันไม่ได้บางขนาดนี้นะเว้ยคุณผู้ชมรู้จักไหมคำว่าได้ skin แล้วทรงพลัง แม้กระทั่ง อี เอ็กซ์ เราก็สู้ได้ <laughs> อันนี้พูดเล่นพูดเล่นเออแต่ตอนนี้เราก็ยังพอโอเคอยู่นะเอออย่างน้อยก็ได้ kill เยอะกว่าป่าเอารีเฟียก่อนเลย ระเบิดของคนนี้โคตรแรงอะ ระเบิดของ ของโฮโอฝั่งตรงข้ามมันรู้เหรอว่าเราอยู่ไหน เกือบโดนไอ้เบรนเก็บพิกาจูก่อนเลยแล้วกันนะฮะ โอเคช่ำ มา โอเคตัวที่สองไปเรียบร้อย มาเพื่อนเปิดแล้วเนี่ยจริงๆใช้ใช้ได้นะอยู่ไหนอะโฮโอ มีมีด้วยนะเนี่ยเออเพื่อนตายแล้วอะ โอเคถือว่ายังใช้ได้ดีแต่เรากำลังจะตายในสะเอือ ฝากความหวังนี้ไว้ที่เพื่อนค่ะ โอเคโอ้ยสู้ได้โอ้โหแต่ฝั่งตรงข้ามมันเกิดมา <gasps> ไปดังโลดเดี๋ยวเราเฝ้าป้อมให้เองไปเลยไปเลยลิซาดอน โอเคเยี่ยม วู้เลิศเลิศเลิศน่าจะไปแอบดังทันไหมเนี่ยห้า สี่ สามทัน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  ทันก็บ้าแล้ว ประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชม <laughs> ไม่น่ามาเลย โอกาสชนะก็สูงอยู่นะคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชม สกอร์ก็พอใช้ได้นะ ไม่แย่ของของอันน่ะเออถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวใน beta ก็เถอะ มันก็ยังพอมีประโยชน์นะเว้ยแก โอเค จบแล้วฮะ เราลองมาดูสรุปผล เผลอๆฝั่งเราอาจจะแพ้ก็ได้ เขาเรียกว่าชนะขาดลอยค่ะ เอ้ย เลิศอยู่นะ เออ ขนาดไม่ได้เป็นตัวใน beta นะคะเนี่ยเออลูกรักของเรานะคะ ยังพอเล่นได้อยู่ โอเค คุณผู้ชมครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้า อยากให้เล่นอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับผม บ๊ายบาย